ครับเดี๋ยววันนี้จะมาโชว์วิธีการในการ install Visual Studio Code นะครับ แล้วก็สร้างเพจ PHP ขึ้นมาบน xampp นะครับ โอเค เราอันดับแรกเราไปดาวน์โหลด Visual Studio Code ไปก่อนนะครับ เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่ Windows นะครับ แต่ถ้าใครใช้ Mac ใช้อะไรก็เลือกไปตามนั้นนะครับ ใช้ Windows ก็เลือกตรงนี้ไปโอเค เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดนะครับ ตัว Visual Studio เนี่ยเอาไว้ edit source code ได้หลาย ๆ ภาษานะครับ มันก็มีประโยชน์เยอะนะครับ ดังนั้นก็แนะนำไว้ให้ลงไว้ แต่ถ้าเกิดใช้ Java พัฒนา Java แนะนำให้ใช้ IntelliJ แทนนะครับ แต่จะเขียน Java ด้วย Visual Studio Code ก็ไม่ผิดนะครับ ก็เขียนได้เหมือนกันนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงหน้านี้นะครับ หน้าเดสก์ท็อป ดับเบิลคลิกนะครับ ขึ้นมา Accept License นะครับ Install ไปยังตำแหน่งที่ default เลยนะครับ ไม่ได้แก้ไข ตรงนี้ให้ Create Start Menu นะครับ เราก็เลือกไป โอเค ตรงเนี้ยนะครับจะสำคัญนิดนึง ผมแนะนำว่าให้คลิกว่าติ๊กตรงนี้นะครับ คือเวลาเราคลิกขวาเงี้ย มันจะมีขึ้นมาว่า edit with Visual Studio Code ซึ่งสะดวกกว่านะครับ ก็เราติ๊กเมนูตรงนี้ไป แต่ถ้าไม่ติ๊กเนี่ย ก็จะไม่มี option ขึ้นมาให้เลือกนะครับ เวลาเราแก้ไขเราก็จะแก้ไขลำบากนิดหนึ่ง ดังนั้นแนะนำให้ติ๊กนะครับ แล้วกด install ไปครับ แล้วก็ finish นะครับ มันก็จะเปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมาให้นะครับ โอเคครับ หลังจากเปิดตัว Visual Studio มาแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ตรงนี้จะเห็น Open Folder นะครับ แล้วเราไปยัง Drive D xampp นะครับ โฟลเดอร์ htdoc แต่ตรงเนี้ยบางคนอาจจะลง Drive C หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ปรับตามไป แต่ผมลงไว้ Drive D นะครับ มันจะเป็น Drive D xampp htdoc นะครับ แล้วเราก็ select folder นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อ yes trust นะครับ เสร็จแล้วเราสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ตรงนี้ new file อาจจะเป็น test.php ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ Echo test นะครับ เสร็จแล้วไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เปิดเป็น http localhost test.php โอเค xampp รู้สึก xampp จะยังไม่สตาร์ทขึ้นมานะครับ เดี๋ยว start xampp ขึ้นมาก่อน start โอเค สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ เกิด error อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ echo test อ๋อ echo เขียนผิดนะครับ เขียนอย่างนี้ echo ครับไปรันอีกทีหนึ่งครับ ก็จะได้ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการใช้ Visual Studio Run ตัว PHP ขึ้นมาครับ